ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานกับดิฉันนภาพรตอพลนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานนะคะ พิมพ์คำว่า NBT UBON นั่นเองนะคะ หรือว่าจะชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันไปที่ช่อง YouTube ของทีวีอีสาน เพียงแค่พิมพ์คำว่า เอ็น บี ที สิบเอ็ด อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราทำการเปิดตลาดแล้วก็นำผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจในชุมชนที่มีความเข้มแข็งและก็เกาะกันอย่างเหนียวแน่นและที่สำคัญเขามีการขายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ และที่สำคัญเขามีสินค้าที่เป็นสินค้า จี ไอ แล้วก็เป็นสินค้าจากผลิตภัณฑ์ชุมชนมายกระดับเพิ่มมูลค่าเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็มีเรื่องของการเสริมเรื่องของการตลาดไปด้วย และที่สำคัญวันนี้เขายกขบวนเรื่องของผ้าแสวดีๆมาด้วยนะคะ วันนี้ผู้ร่วมรายการของเรามีด้วยกันหลากหลายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญ สาม ท่านที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้มี สาม ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกก็คือดร.กัลยาณีธรรมจารีนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ และท่านที่สองก็คือคุณวนิดาคำนึก ท่านเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลพลาน ท่านที่สามก็คือคุณธัญพรนพเก้านะคะ ท่านเป็นรองประธานกลุ่มสตรีบ้านดอนข่า แล้วก็เครือข่ายพี่น้องกลุ่มชุมชนมาร่วมในรายการวันนี้เหนียวแน่นอบอุ่นมากๆ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่รายการตลาดไม่วายนะคะ
สวัสดีค่ะ
ภายในห้องส่งของเราในวันนี้มีสินค้าจากชุมชนเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าต้องบอกว่าหลากหลายดาว OTOP มากๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของลูกค้า แล้วก็ใครที่สนใจเข้าไปในชุมชนก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญที่ไปศรีสะเกษนะคะไปถ้าไปแล้วไม่พบคนนี้ถือว่าไปไม่ถึงศรีสะเกษนั่นก็คือดรแก้วนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขับกราบขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ที่เสียสละเวลามาร่วมรายการนะคะ เห็นไปหลากหลายชุมชนมากๆเลย เห็นผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ แล้วก็ส่งเสริมให้เขาได้มาประชาสัมพันธ์แบบนี้เขามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนคะในการที่จะยกระดับแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพได้แบบนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามีศักยภาพมากนะคะ โดยเฉพาะท่านประธานชุมชนนะคะ คุณวนิดา คุณวนิดานี่เราไปเจอเขาช่วงที่โควิด แล้วก็ช่วงนั้นก็คือไปให้ลงกลุ่มกลุ่มไปสอนทำดอกไม้จันทร์นะคะ
ค่ะ
แรกๆเลยทำดอกไม้จันทร์ในกลุ่ม พอทำดอกไม้จันทร์มาก็สามารถที่จะผลิตดอกไม้จันทร์ได้เยอะในช่วงที่รเก้านะคะ สมัยนั้น แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็ต่อยอดนะคะ กลุ่มเขาก็ต่อยอดหมด ไม่ว่าจะเป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นพชเป็นหน่วยงานจังหวัดอะไรต่างๆ เขาก็จะมีการอบรมกลุ่มกัน แต่ละอย่างที่เขาได้อบรมมาเขาก็สามารถผลิตออกมาที่จะเอามากว่าจะออกมาขายได้ขนาดนี้เนี่ยก็คือเขาต้องมีมาตรฐานใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลุ่มของเขานี่สินค้าทุกอย่างตั้งหลายอย่างวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยได้รับการยอมรับมากนะคะ ทั้งพริกทั้งอะไรเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือได้ว่าเราดีใจที่เราได้ไปสนับสนุนกลุ่มเป็นเครือข่ายการท่องเที่ยวของเรานะคะ ซึ่งทำให้เขามีรายได้ในชุมชนตั้งเยอะเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าจนปัจจุบันนี้ก็ถือว่า เอ่อ มีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ในการที่จะรองรับใครที่เข้าไปในชุมชนก็จะได้
ใช่ค่ะ
เอ่อ ไปท่องเที่ยวชุมชน วิถีชุมชนแล้วก็ยังมีของติดไม้ติดมือ แล้วก็เป็นการ เอ่อ สนับสนุน
ใช่
อาชีพในชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะอยากให้ไปคุยกับคุณวนิดาเอง
อาถามพี่วนิดาหน่อยนะคะ
ค่ะ คุณวนิดาไปคุย
ค่ะ
คุณวนิดาคำนึกนะคะ เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลพลาน ขออนุญาตเรียกพี่ดาก็แล้วกันนะคะพี่ดาวันนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ
ค่ะพี่ดาค่ะ
สวยมากเลย
ชุด ชุดอ่าเสื้อลาวาปักเซลซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษของอำเภอขุนหาญทุกตัวก็จะมีปักเซลที่สวยงามมีหลากหลายที่น้องๆ
ค่ะ วันนี้นำมาหลายสีด้วย
ได้มา นำมาหลายสีค่ะ จะมีเสื้อแซวและมีกระเป๋านะคะ หลากหลายสีหลากหลายแบบค่ะให้ให้ชมค่ะ
ถาม ถามพี่ดาหน่อยว่า เอ่อ ศรีสะเกษเนี่ยเขาจะมีผ้า แล้วทีนี้เขาบอกว่ามีผ้าเบญจสีด้วย มีสีอะไร มีที่มายังไงคะพี่ดาคะ
เป็นผ้าลายลูกแก้วเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมคะก็จะมีสีดำ
ค่ะ
สีลาวานะคะ
สีดำก็คือที่พี่ดากำลังใส่อยู่
ที่พี่ดาใส่ค่ะ
อันนี้ทำมาจากผลิตภัณฑ์ในชุมชนจากอะไรคะ
ค่ะ ที่ทอเหรอคะ
ค่ะ
ทอจาก
ยอมมะเกลือ
ย้อมมะเกลือค่ะก็จะมีผ้าสีลาวานะคะผ้าผ้าลายลูกแก้วสีลาวาก็จะมีปักแซว
อืม อืม สีดำสีลาวา
สีลาวาสีเขียวประจำอำเภอขุนหาญนะคะสีเขียว
สีเขียวนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะพี่ดา
ค่ะ เขาจะให้เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอขุนหาญคือจากจะเอาเปลือกทุเรียนมาย้อมนะคะจะมาเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ใช้ย้อมเป็นสีเขียวเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอขุนหาญนะคะ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุด
ก็จะ สีใหม่ล่าสุดค่ะ
สีสีทุเรียนเลยสีเหมือนเหมือนเปลือกทุเรียนเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ
สีทุเรียนเลยค่ะ ค่ะ
มีครบห้าสีแล้ว
อาสี
อย่าลืมสีของทุเรียนนะทุกคน ตอนนี้ที่หน้าจอขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสีจาก
เปลือกทุเรียนค่ะ
ทุเรียนเปลือกทุเรียน แล้วก็มีการแสวด้วย พี่ดาถามหน่อยว่าการแสวที่ปกเสื้อที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ค่ะ
เราเขาเรียกว่านำไอเดียเรื่องอะไรในการที่จะมา มาปักมาแสวลง แล้วขั้นตอนนี้ยากไหมคะ
ขั้นตอนในการปักเซลนะคะแต่ละลายรู้สึกจะยากค่ะแต่น้องๆก็มีความสามารถหลากหลายในในการปักเซลจะเป็นลายดอกดอกลำดวน ดอกแก้ว เป็นลายเถาเลื้อย มีหลายอย่างค่ะ ตามที่น้องโชว์ไว้ในกระเป๋าในในเสื้อค่ะ มีทุกลายที่ลูกค้าต้องการค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาแซวให้ดูกันแบบเห็นเห็นสดๆกันในรายการแบบนี้เลย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในการที่จะได้
ค่ะ
อ่าเสื้อแสวมาตัวหนึ่งต้องนั่งปักนั่งอ่าแซวกันอยู่แบบนี้
ค่ะเป็นอาทิตย์ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นอาทิตย์นะคะกว่าจะเสร็จค่ะ
นะคะ เป็นอาทิตย์เลย โอ้โหนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในที่มาที่เราเอาผลิตภัณฑ์มานะคะ ทีนี้ถามพี่ดาหน่อยว่าจริงๆแล้วกลุ่มของเราเนี่ยมีการรวมตัวกันใครคะมารวมตัวและก่อตั้งกันมานานหรือยังคะ
พี่เองเป็นคนรวมตัวให้สมาชิกในหมู่บ้านนะคะ คือกลุ่มแม่บ้านที่มาจากกรุงเทพ พวกได้โอกาสพวกว่างงานก็รวมกลุ่ม ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ รวมกลุ่มได้ยี่สิบคน แล้วก็ได้ท่านด็อกเตอร์ได้ไปทำ นำโครงการของทำดอกไม้จันทร์ไปให้ ทีนี้เราก็ต่อยอดเราก็ทำส่งโครงการตามที่ต่างๆ เช่นสำนักงานเกษตรอำเภอจังหวัด นะคะ แล้วก็ สำนักงานฝีมือแรงงานนะคะ องค์การบริหารส่วน ตำบลพราน แล้วก็สภาองค์กรชุมชนก็ได้ขอโครงการจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน
ค่ะ
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต จาก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนและการตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็ จากพพช.พัฒนาชุมชนก็ให้การสนับสนุนเรามาเรื่อยมา เราก็ต่อยอดค่ะ เราก็ได้ดำเนินการแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์แต่ละโครงการก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นนี่แหละค่ะค่ะ ที่นำมานำเสนอวันนี้
ค่ะก็ก็ถือว่าหลากหลายองค์กรอยู่ในการที่จะเข้ามาสนับสนุนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นที่เรามีการรวมกลุ่มกันผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่เราทำนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
เสื้อผ้าค่ะ
เป็นเสื้อผ้าอย่างเดียว
กับกระเป๋าค่ะเสื้อผ้า
ผลตอบรับจากจากลูกค้าที่ซื้อเป็นยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็เยอะมาก โดยเฉพาะเสื้อผ้าเด็กค่ะ เสื้อผ้าเด็กจะเยอะมาก เลยตอนหลังมาเสื้อเซลล์ดังใช่ไหมคะ ก็เขาก็จะไปที่กลุ่มก็จะมีการสั่งตัดเป็นทีมค่ะ ก็ขายดีมาก และ ช่วงปัจจุบันก็ยังขายดีเหมือนเดิม โดยเฉพาะสีเขียวตอนนี้สีเขียวมาแรงค่ะ
ค่ะ อืมมาแรงมากนะคะ
มาแรงมากค่ะ
แล้วราคานี้แรงไหมคะ
แรงมากเหมือนกันค่ะ
ราคาแรงเหรอคะ
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สองพัน ราคาถูกที่สุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ
โอ้โห ถ้าราคาแรงแบบนี้แล้วถ้ามาในรายการตลาดไม่วายก็ต้องมีเขาเรียกว่าลดพิเศษให้กับแฟนรายการด้วยและที่สำคัญเป็นการเขาเรียกว่านำซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดศรีสะเกษมาสวมใส่แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์กันด้วย
ลดพิเศษ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วันนี้พี่ดาจะลดให้เท่าไหร่คะเผื่อใครที่สนใจอยู่
สองพันค่ะสองพันค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะเนี่ย
สองพันโอ้โห ลดเหลือ สองพัน ก็คือลดไปห้าร้อย
ค่ะ
บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจเสื้อแซวจากจังหวัดศรีสะเกษมีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ
ห้าร้อยบาท ค่ะ
เอาวันนี้พี่ดาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับพี่ยาด้วย
อาพี่ยา
นะคุณธัญพร
อ่ะพี่ยาพี่ยา
อาพี่ยา
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะเชิญเชิญ
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่ยาทางนี้หน่อยพี่ยาเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้พี่ยาบอกว่าเตรียมมา โปรโมทสินค้าในชุมชนมากๆเลย พี่ยามีส่วนร่วมกับกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นคุณ ดูแลของน้องๆทุกอย่างอะค่ะดูแลแล้วก็เรื่องฝ่ายผลิตการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หาลูกค้าด้วย แล้วก็ออกงาน
เงยดูกล้องบ้างก็ได้
อืม ค่ะก็ ก็คือ อ่า ช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆด้วยส่วนหนึ่ง แล้วผลิตภัณฑ์แต่ละตัวที่เรานำมาในวันนี้ เราเขาเรียกว่ามีใครที่ช่วยส่งเสริมเติมความรู้ให้บ้างคะ อย่างเช่นกล้วยฉาบหรือว่าผลิตภัณฑ์ไข่เค็มแบบนี้ ความรู้ที่เราได้แล้วก็ชุมชนได้เรียนรู้ไปนี่มี มีวิทยากรหรือใครมา มาสอนเราไหมคะ
เอ่อเริ่มแรกอย่างเช่นไข่เค็มใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า ของกศนค่ะที่มาฝึกแล้วก็เรียนรู้ให้ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นไข่เค็ม อันนี้ก็
ไข่เค็มลาวา
ใช่ค่ะ
ไข่เค็มก็ไม่ใช่ไข่เค็มธรรมดาอีกเป็นไข่เค็มจากดินลาวาดินภูเขาไฟ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นดินภูเขาไฟแล้วก็จะมี
นะคะ
เอ่อ สมุนไพรค่ะ ห่อหุ้มไว้ แต่ตัวนี้อร่อยนะคะ
อืม
ก็คือ อ่า ไข่ขาวเนี่ยจะไม่เค็ม
ค่ะ
ใช่ค่ะ ไข่แดงเนี่ยจะมันค่ะอืมค่ะ
อืมนะคะ ในกล่องนี้ผลิตภัณฑ์แพ็กเกจนี้มีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
หก ฟอง
ใช่ค่ะ
ขายแพ็คละเท่าไหร่คะ
แปดสิบห้า บาท
แปดสิบห้า บาทแต่วันนี้ก็ลดราคา
ค่ะ ค่ะ เหลือ เจ็ดสิบห้า บาท
เหลือ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะชิมผลิตภัณฑ์จากชุมชน ซึ่งเป็นการผลิตจาก เอกลักษณ์ในชุมชนก็คือจากดินภูเขาไฟเป็นไข่เค็มลาวาแพ็คละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ อย่าลืมสนับสนุนกลุ่มก็แล้วกัน ถือว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่เขากว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้เห็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เขามีการ เอ่อ เขาเรียกว่าต่อยอดความรู้องค์ความรู้จากหน่วยงานต่างๆที่เขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว มาเติมความรู้ให้กับพี่น้องในชุมชนก็เป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ที่ส่งขายด้วยนะคะอ่ะต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขิงอบค่ะ ขิงอบแห้ง ตัวนี้ก็รับประทานนี่คือจะดีสำหรับท้อง
ค่ะ
ท้องอืด ท้องเฟ้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ทานเล่นก็ได้
ทานเล่นก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขายเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบทานขิงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
หรือว่า
ใช่ค่ะ
ขิงจริงๆแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ มีสรรพคุณ
อืม ค่ะลดพวกท้องอืด
ช่วย ด้านไหนบ้าง
ท้องอืดท้องเฟ้อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขับลมใช่ค่ะ
ท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้ อ่านะคะอ่ะใครสนใจขิงก็ลองทักเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
ใน
ค่ะ
อาออนไลน์ตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากจะมีไข่เค็มลาวา มีขิงอบแห้ง
ค่ะ
ยังมีเป็นน้ำพริกด้วยค่ะ
ค่ะ ตัวนี้น้ำพริกตัวนี้จะเป็นน้ำพริกปลาแห้งนะคะ ตัวนี้ อันนี้ขายกระปุก ห้าสิบ บาท แต่ว่าในงานวันนี้เราขายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ
สี่สิบห้า บาทลดทุกรายการนะคะวันนี้แล้วถ้าเป็นกระปุกเล็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ อันเนี้ย ค่ะ กระปุกเล็กตัวนี้จะอยู่ที่ สิบ เอ่อ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบลดอีก
เหลือสิบห้าบาท
เหลือสิบห้า บาทนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนโดยแท้เลยนะคะ
ค่ะ นะคะ
แล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์มาเองเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้สำหรับใครที่อยากจะสั่งจอง อยากจะชิม อยากจะสนับสนุนวันนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจบรายการไปแล้ว อยากจะเข้าไปดูเรื่องของการผลิตในชุมชนได้ไหมคะแบบนี้
ได้ค่ะ
ได้เช่นกัน
ค่ะ
นะคะอ่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นมะม่วงกวนนะคะ ช่วงนี้มะม่วงจะเยอะมาก บางทีทานเนี่ยอาจจะ ทานไม่ทันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เอามาแปรรูปเป็นมะม่วงกวนแล้วก็ตากนะคะ
อืม
ตากแห้งเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ อันนี้อร่อยสะอาดค่ะ ถูกหลักอนามัยด้วยค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการถนอมอาหาร
ค่ะ
ในรูปแบบหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็เป็นมะม่วงกวนจริงๆแล้วคือตอนนี้มะม่วงหน้ามะม่วงนี่เยอะมากๆเลย เราจะใช้วิธีไหนในการถนอมอาหารก็เลยเอามากวนใช่ไหมกวนและตากแห้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นมะม่วงกวนตากแห้งขายแพ็คละ
ตัวนี้ปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ถ้าไม่ปกติล่ะคะ
หนึ่งร้อย บาทค่ะ <chuckles>
หนึ่งร้อย บาทนะคะ วันนี้ลดทุกรายการจริงๆนะคะอ่า
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมี อ่า
ตัวนี้จะเป็นข้าวเกรียบค่ะ
อันนี้ต้องไปทอดเองใช่ไหมคะข้าวเกรียบผลิตจากอะไรคะนี่
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น อันนี้จากแป้งค่ะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ รสปลาซาบะ ตัวนี้จะอร่อย หอมอร่อยกลิ่นปลาค่ะ
นะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่ชอบอาจจะชอบทำกับข้าวหน่อย
ค่ะ
หรือว่าชอบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นกับแกล้มเป็นขนมเป็นของว่างก็เหมาะมากๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถุงนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในงานนี้เราขาย หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท ร้อยเดียว
ค่ะ
ร้อยเดียวนะทุกคนนะ
ค่ะ
อ่ะถือว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีเป็นแบบกล้วยด้วยกล้วยฉาบ
ค่ะอันนี้กล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบตัวนี้จะเป็นกล้วยฉาบเบรกแตกค่ะ ตัวนี้เวลาเราทานนี่คืออร่อยแบบหยุดไม่ได้
อ่าหยุดไม่ได้หยุดไม่อยู่ก็เลยเป็นชื่อของกล้วยเบรกแตกนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ลดพิเศษ สี่สิบ บาทค่ะ
อ๋อลดเหลือสี่สิบบาท โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ <chuckles>
แพ็คละสี่สิบบาท เอาไปขบเคี้ยว
ค่ะ
เอาไปทานเล่น เอาไปเป็นของฝากก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ถือว่าผลิตภัณฑ์มีหลากหลายมากๆเลย แต่ว่าไม่ลืมนะคะ ทุกคน เราจะมี เอ่อเป็น
ข้าวหมากค่ะ ข้าวหมาก
ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญานะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้ข้าวหมากค่ะ
ข้าวหมากค่ะ ทุกคน
ค่ะ
ข้าวหมาก อ่ะ สรรพคุณรักษาหรือว่าช่วย
เอ่อ จะมีมีจุลินทรีย์ค่ะก็คือช่วยย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นะคะ ตัวเนี้ยทานดีค่ะ
ค่ะ
ระบบเหมือนระบบร่างกายของเราก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ปกติ ยี่สิบ บาท วันนี้เราขาย สิบห้า บาทค่ะ
ไม่ปกติ สิบห้าบาทนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ทุกคนถือว่าผลิตภัณฑ์มีหลากหลายจริงๆค่ะ
อืม
ทุกคนแต่ว่าเราก็อย่าลืมนะคะ ที่เห็นอยู่หน้าหน้าตอนนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือกำลังแสวกันอยู่นะคะแสวนี่หมายถึงว่าการกำลังถัก
ค่ะ
ทำลวดลายนะคะลงบนกระเป๋าลงบนเสื้อนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาทุกคนไปพักกันก่อนช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการแสวกันหน่อยนะคะ แสวกว่าจะได้ไม่ใช่วันเดียวแล้วได้เลยนะคะ ต้องใส่ใจเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปด้วยเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนกันด้วย ฉะนั้นแล้วก็คือราคาก็เลยแรงค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมฮะ ครับ จากไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 ใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ โทรมาไม่พูดอ่ะ แล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ยเออ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ หายไปไหนตั้งสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ การเผาวัสดุการเกษตร ไฟป่า และกระบวนการอุตสาหกรรม ถ้าเข้าไปถึงถุงลมในปอด เป็นผลทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคปอดต่างๆ ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมประสิทธิภาพลง เราสามารถช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ง่ายๆ เช่น งดเผาขยะ งดจุดธูป เปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้า ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หมั่นเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำ หมั่นทำความสะอาดบ้าน แค่นี้ก็ช่วยโลกช่วยเราให้ปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วนะครับ
ค่ะติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานค่ะเราอยู่กันกับกลุ่มวิสาหกิจในชุมชนบ้านดอนข่านะคะจากจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะวันนี้ดูแล้วผลิตภัณฑ์เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่เป็นผ้าเบญจสีมีด้วยกันห้าสีแล้วก็มีการถักทอด้วยลวดลายต่างๆนะคะและที่สำคัญเป็นลายลูกแก้วเป็นผ้าไหมลายลูกแก้วแล้วก็จะมาปักแสวตรงนี้แหละค่ะที่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าประเด็นหลักเลยทีเดียวในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีพลังมากขึ้นมีสตอรี่มีเรื่องราวที่มีมนต์ขลังในเสื้อตัวนั้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ยาเป็น
เดินไปดู
ค่ะ
เป็นคนเล่าให้ฟังหน่อยว่า
พาเข้าไปดู
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาในวันนี้เป็นเสื้อที่มีการแสวที่ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดานะคะทุกคนแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาในนี้ด้วยนะคะอ่าพี่พี่พี่ยายืนตรงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะตัวนี้เล่าให้ฟังหน่อยเป็นตัวใหม่ล่าสุดคอลเลกชันใหม่
ตัวนี้นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ สีตัวนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดจะเป็นสีเปลือกทุเรียนนะคะ ส่วนน้องที่น้องๆปักตัวนี้จะเป็นลายดอกแก้วตัวนี้นะคะ ลายดอกแก้ว แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายดอกแก้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าการปักเซลเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเสื้อจะเป็นเสื้อผู้หญิงหรือว่าเสื้อผู้ชายค่ะส่วนเสื้อผู้ชายเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลายเป็นลายเชิงเทียนค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้หญิงก็จะเป็นลายดอกไม้ แต่ว่าราคานะคะ ถ้าชั้นเยอะลายลายเยอะนะคะ ตัวนี้ราคาก็จะสูงขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่าปักเส้นไหม ไหมตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้คือปักได้
ปักได้ธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะมีการเล่นสี
ใช่ค่ะค่ะ ใช่
นะคะ แล้วเวลาที่เราจะมีการแสวเนี่ย
อืมค่ะ
เราจะมีการออกแบบใครช่วยออกแบบตรงนี้คะ
เอ่อส่วนมากน้องๆก็จะปรึกษากัน แล้วก็เราก็ดูผ่านพวกยูทูบบ้างอะไรบ้าง ก็คืออ่าดูว่าลายตัวไหนจะเป็นลายมาใหม่อะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะมาประยุกต์มาประยุกต์ใช้นะคะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผ้าเอ่อเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นผ้าสีล่าสุดเลยก็คือสีทุเรียนนั่นเองนะคะเพราะว่าที่เอ่อขุนหาญที่ศรีสะเกษเนี่ยก็จะปลูกทุเรียนเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะ ที่ที่ศรีสะเกษนี่จะปลูกอยู่เยอะก็คืออยู่ที่ขุนหาญ
ใช่ค่ะขุนหาญ
กันทรลักษ์แล้วก็ศรีรัตนะหนึ่งในนั้นก็คือขุนหาญนั่นเองนะคะอ่าสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้เสื้อตัวนี้เป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้ก็ลองทักแชทมานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับพี่ยาหรือว่าจะติดต่อกลุ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ราคาก็เป็นกันเองอยู่ไม่แรงหรอกนะคะ
ค่ะ
บอกว่าติดตามจากรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานก็จะมีการลดราคาให้ด้วยนะคะเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในชุมชนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่อยู่ก็ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยสอบถามมาก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นสีเขียว เอาสีอื่นด้วยค่ะ พี่ยาสีอื่นด้วยเอาสีฟ้าหน่อยค่ะ
ค่ะ
สีฟ้าหน่อย
ค่ะ
อ่าสีฟ้านี่ก็จะมีลายที่แตกต่างกันหน่อยนิดนึง
ค่ะ ตัวนี้สีฟ้า อันนี้ลายจะแตกต่างกันค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ลายดอกธรรมดา ตัวนี้นะคะ ลายดอกธรรมดา แล้วก็จะเป็นเถา เป็นโซ่นะคะ ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ ส่วนสีฟ้าตัวนี้ส่วนมากก็จะเป็นใส่ อ่า โอกาสวันแม่ หรือไม่ก็ทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสีค่ะ
ก็มีสีที่มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า สีนี้หน่อย อันนี้ก็เป็นสี
สีกุลา
อันนี้เขาเรียกสีอะไรคะ
อันนี้สีกุลาค่ะ
สีกุลานี้ที่มา
ค่ะ
มาอย่างไรคะ
เอ่อ สีกุลาตัวนี้จะเป็นแถวโซน เอ่อ ของอำเภออุทุมพลพิสัย
อุทุมพร
ใช่ แต่ถ้าเป็นของแถวตำบลพราน อำเภอขุนหาญ ก็ที่แจ้งไปเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียว
ค่ะ
เขียวกับสีลาวาค่ะ
อืม นะคะก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ
ตัวนี้ค่ะ
กระเป๋า
จังหวัดศรีสะเกษอยู่นั่นเองนะคะ มีหลากสีมากๆเลยอุ้ยตัวนี้ดูน่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะสีลาวา
เป็นสีลาวานะคะ สีลาวาก็คือเป็นสีจากดินภูเขาไฟกระบวนการทำยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเอาดินมาย้อมเนี่ย
เอ่อ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เอ่อ จริงๆที่ว่าการย้อมสีตัวเนี้ยจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เขาทอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ทอก็จะไปเอาดินภูเขาไฟค่ะ กว่าจะทอได้ก็ อ่า เอาเส้น อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหมค่ะ จะเป็นด้าย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ฝ้ายนะคะ มาแล้วก็เอาดินสีแดงที่เป็นดินภูเขาไฟ ก็คือมาหมักก่อน มาหมักแล้วก็มาย้อมให้เป็นสีนะคะ แต่ว่าการล้างตัวเนี้ย อาจจะล้างยากนิดหนึ่งค่ะ แต่สีก็จะติด
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาทอ
อันนี้ก็ซักได้ปกติเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ตัวนี้ก็ราคาแรงไหมคะ
ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะแต่วันนี้จะขายอยู่ที่
อืม
สองพัน เท่านั้น
โอ้โหนะคะ
ค่ะ
ลดไปเลยตั้ง ห้าร้อย
อืม
บาทนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่มีเสื้อสีลาวาของศรีสะเกษต้องมีไว้เป็น เป็นของตัวเองแล้วล่ะนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ อ่ะ เห็นวันนี้ทีมงานของเรากลุ่มแม่บ้านของเราใส่สีดำมาเยอะเลยเอาพี่ดาเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เอาพี่ พี่ พี่พี่ยาเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะอ๋อ
สีดำนี่เป็นมีความโดดเด่นยังไงคะ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้หน่อยอ่ะ
ถ้าสีดำใช่ไหมคะ สีดำตัวเนี้ยจะเป็นสีดำมะเกลือ
ค่ะ
นะคะ ในก ถ้าเป็นสีดำตัวเนี้ยเวลาเราแส่วเนี่ย สีเนี่ยจะคมชัด ใส่สีไหนก็จะสวย แล้วก็ออกงานได้ ได้ ได้ตลอดเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นสีดำนะคะค่ะ
อืมค่ะ ก็ถือว่าแบบ
อือฮึ
เป็นสีที่มีความคมขำมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยโดดเด่นด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปักแสวมานี่คือตัดลายกันถือว่าลงตัวมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เป็นการเขาเรียกว่าไอเดียในการที่จะทำ อ่า แสวลงไปเนี่ยก็ต้องใช้งานฝีมือด้วยนะคะ ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า พี่ๆที่เป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ยนะคะ เขาจะมีการนั่งแสวกันเนี่ย สังเกตดูเขาก็จะมีการออกแบบไปด้วยนะนะคะ
ค่ะ
แสวไปแล้วก็บางทีก็อาจจะมองไม่เห็นด้วยเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ มัน มันต้องใช้ความละเอียดอ่อนน่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า นะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะมีความละเอียดมาก ฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อแสวเป็นของตัวเอง ต้องมาติดต่อที่กลุ่มนี้แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเป็นงานละเอียดแล้วก็ถ้ามีเอาไว้เป็นของส่วนตัวเนี่ยก็จะถือว่ามีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็มีมนต์ขลังในตัวด้วยนะ อ่า นะคะ
แล้วก็ทางกลุ่มของเราเนี่ยรับปักด้วยนะคะ
ค่ะ
รับปักเสื้อ อย่างเช่นว่า อ่า ลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาตัดจากที่อื่นมา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือในหมู่บ้านเขา ในอำเภอเขา จังหวัดเขาเนี่ย อยากได้เสื้อแบบปักสวย ๆ อย่างเงี้ย รับปักนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ค่ะ
นะคะ สำหรับใครที่มีเสื้อแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปัก
ค่ะ
ยังไม่ได้แสวก็ติดต่อที่กลุ่มนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
จะได้ลวดลายไหนก็เดี๋ยวทางกลุ่มจะช่วยแนะนำนะคะ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะ
ได้ค่ะ
มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักแชทหรือว่าทักเพจหรือว่าโทรมาสอบถามกับกลุ่มได้เลยนะคะ ตอนนี้ขึ้นที่หน้าจอให้แล้วนะคะ โทรมาก็ได้ หรือว่าจะทักที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่านั่นเองนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะนะคะ
ค่ะ
มีเป็นเสื้อมีเป็นกระเป๋าด้วย อ่ะพี่ยาขายกระเป๋าหน่อยค่ะ
ค่ะ อ้าว
อ่ะมีกระเป๋ามีร่มด้วยนะทุกคน
ค่ะ อันนี้กระเป๋าตัวนี้ส่วนมาก
ค่ะอันนี้ก็กระเป๋าดูเก๋ๆ
ส่วนมากก็จะเป็น อ่า หน่วยงานนะคะ แล้วก็ อ่า เกษียณจะสั่งตัวเนี้ยร้อยสองร้อยใบเลยเพื่อที่จะแจกค่ะ
ค่ะ อืมไม่เกษียณก็สั่งได้นะทุกคน
ตัวนี้ ค่ะ
เป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้นะคะ ด้านนอกมีที่ใส่เป็นมือถือก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นของจุกจิกอะไรน่ารักตรงนี้ด้านในก็ใส่ของเป็นกระเป๋าตังหรืออะไรก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าใครอยากได้ที่เป็นแบบมีซิปด้วยแล้วก็ถือสะดวกสะดวกหน่อยก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ ส่วนตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากระเป๋าคุณนาย
กระเป๋าคุณนาย
ค่ะ ออกงานได้ค่ะ
ค่ะมีแซวด้วย
ตัวนี้ ค่ะ มีเซลล์ด้วยเหมือนที่น้องๆปักอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ทีมงานนี้ใช่ไหมคะที่ทำนะคะอ่านอกจากจะมีกระเป๋าที่เป็นแบบสะพายด้านข้างมีแบบเป็นถือแล้วก็ยังมีเป็นแบบกระทัดรัดถือใส่ของใส่โทรศัพท์ก็ได้เป็นผ้า
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่งสั่งค่ะ หนึ่งร้อยใบค่ะ
ค่ะ
งานแต่งค่ะ เป็นของชำร่วยค่ะ อันนี้ก็ติดต่อได้นะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเยอะ ตัวนี้ของเราก็มีราคาส่ง
ค่ะติดต่อกลุ่มได้เลยนะคะมีหลากหลายมากๆเอาหมวกเผื่อใครสนใจอยากจะได้หมวกล่ะคะ
ค่ะค่ะ อืม
หมวกแล้วก็เป็นสีลาวาใช่ไหมคะ
อันนี้หมวกค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
ตัวนี้ก็ปักเซลล์ด้วยค่ะค่ะ
ปักแซวด้วยนะคะทุกคนนี่คือเป็นหมวกนะคะจากกลุ่มของเราและนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นลายแปลกๆด้วยนะทุกคนแล้วแต่ใครสนใจว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะ จะสนใจแบบไหนผลิตภัณฑ์มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะะเดี๋ยวพี่ยาเราไปด้านโน้นกันดีกว่านะถือว่าหลากหลายมากๆเลยผลิตภัณฑ์
ค่ะ
หมดเวลา
นะคะเดี๋ยวแต่ว่าดูเวลาและเวลาใกล้จะหมดแล้วช่วงท้ายอยากจะให้
ค่ะ
ดรแก้วได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าศักยภาพกลุ่มนี้ไม่น้อยหน้ากลุ่มไหนเลยแล้วก็อยากจะเชิญชวนไปเที่ยวที่ชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะที่จริงนะคะมาวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากลุ่มนี้มีสินค้าหลากหลายมากเลยนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็น ที่อำเภอขุนหาญนี่ยังมีทุเรียนนะคะยังมีผลไม้เยอะแยะมากมายไปหมดซึ่งในวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยทางอำเภอขุนหาญนี่เขาจะมีงานของเงาะทุเรียนแต่จริงๆก็อยากจะเชิญชวนให้ไปจังหวัดศรีสะเกษก่อนนะคะเพราะว่าศรีสะเกษนี่งานเงาะทุเรียนวันที่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะไปที่ศรีสะเกษมีงานทุเรียนของศรีสะเกษสิบเก้าถึงยี่สิบสามแล้วก็ไปที่ขุนหาญก็จะเป็นวันที่สามสิบ
ขุนหาญสามสิบถึงเจ็ดกรกฎาคมค่ะ
สามสิบถึงเจ็ดกรกฎาคมเพราะฉะนั้นจะฝากไว้นะคะว่าที่ขุนหาญนี้มีแหล่งท่องเที่ยวก็มากนะคะแล้วก็สินค้าเยอะแยะมากมายไปหมดก็ทางกลุ่มก็ยินดีนะคะว่าถ้าท่านสนใจนะคะกลุ่มก็ยินดีที่จะรอต้อนรับคณะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรามาส่งเสริมกลุ่มนี้ไม่ผิดพลาดเลยมีทั้งของกินของใช้ของอะไรทุกอย่างแล้วก็สร้างรายได้ให้ชุมชนเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะทางประธานจะพูดอะไรต่อ
ค่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านดรกัลยาณีธรรมจารี
ฝากเขาหน่อยค่ะ
ทีมงานช่องสิบเอ็ดนะคะขอบคุณ น้องๆทุกคนนะคะที่มาร่วมรายการวันนี้ก็ฝากผู้ชมนะคะถ้าจะไปเยี่ยมที่ขุนหาญนะคะ อำเภอขุนหาญตำบลพรานถิ่นดินแดนแห่ง ทุเรียนภูเขาไฟนะคะกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนขายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ แค่นี้ค่ะ
ค่ะอ่ะ ก็ไปกันได้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจที่ศรีสะเกษนอกจากจะมีทุเรียนแล้วก็ยังมีสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้า จี ไอ นะคะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชนด้วย วันนี้ต้องขอบคุณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจากบ้านดอนข่าที่ศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณดรกัลยาณีธรรมจารีมากๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะค่ะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือรายการตลาดไม่วาย
สวัสดีค่ะ
by ทีวีอีสานขอบคุณทุกการติดตามนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ